เนื่องกันจากช่วงเช้าเลยกับท่านนี้นะคะ กับทางด้านคุณจุ้ยจรณเวทศักดิ์ศรีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันหน่อยว่าช่วงเย็นนะคะคำแนะนำจะเป็นอย่างไรกันบ้างและตอนนี้พี่จุ้ยมาแล้วนะคะ สวัสดีพี่จุ้ยค่ะ
สวัสดีครับ นุ้ยครับ
อ้าวช่วงเย็นทำไมมันย่อแล้วล่ะ
ก็ดีแล้วครับที่ย่อ
ย่อแล้วย่อแล้วแต่เราก็มาถูกทางนี้
ใช่ มาถูกทาง
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นก็ ก็ดีแล้วครับผม ดีแล้วครับผม
เออเป็นเรื่องที่ดีเอามาวางแผนกันต่อเลย
ก็ไม่ต้องเสียใจนะฮะ ตลาดหุ้นลงเราก็ยังสามารถที่จะทำกำไรได้นะฮะใน
อืม ค่ะ
เอ่อ product ทางการเงินที่เรียกว่า future
อืมได้ทั้งขึ้นทั้งลงเนาะ
นะ ในทุกๆสถานการณ์ล้วนมีโอกาสครับ
อืม ค่ะ
เราต้องใช้
วิกฤตมีโอกาส
ใช้เครื่องไม้เครื่องมือให้ถูกที่ถูกเวลานะครับ
อืม
อ่ะ เซ็ต ห้าสิบ Future เราอยู่ฝั่ง
ค่ะ
short นะฮะ Stop Loss แปดสองสี่ เหมือนเดิมใน Time Frame
ค่ะ
Daily
เหมือนเดิม Time frame day
ส่วน Time Frame หนึ่งชั่วโมง
อืม
เราก็ยังอยู่ short ครับ
ค่ะ
Stop Loss อยู่ที่ แปดหนึ่งห้า
แปดหนึ่งห้า
ส่วนสาย trading ที่เราบอก เอ่อ เป้าหมายแถวๆ แปดศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์ห้า
ค่ะ
ก็มาแตะแล้วนะ วันนี้ low เท่าไหร่เอ่ย อ่ะ low แปดศูนย์สี่ ก็ถือว่า
อืม
แตะได้ละ ใครเทรด
ค่ะ
หาจังหวะ short ทางด้านบน แปดศูนย์เก้า แปดหนึ่งสาม ก็น่าจะได้รอบนะ เพราะว่าวันนี้ไปทำ high แถวๆ แปดหนึ่งสี่
ค่ะ
อ่า ก็น่าจะได้รอบกันอยู่นะครับ
ค่ะ
ถัดไป
ข้างล่างอยู่ตรงไหนคะคุณจุ้ย
แปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ห้า
เพิ่มเติม
ครับ
แปดศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ห้าโอเคค่ะ
ใช่
ต่อได้เลยค่ะ
ส่วนทองคำนะ หลังจากที่ไม่ได้อยู่ฝั่ง long มานานมากนะ รอบนี้ขออนุญาตอยู่ฝั่ง long ครับ สำหรับทองคำ
โอเคเมื่อ เช้าเราลองเบาๆอันนี้เราคือเราล่องได้เลย
Stop Loss สาม ใช ใช่ ก็ ก็ถือต่อไปฮะ ใครมีของอยู่
ค่ะ
Stop Loss สามพันสามร้อยหกสิบหก เหรียญครับผม
ค่ะ
ส่วน Silver ขา long Stop Loss อยู่ที่ สามสิบเจ็ด เหรียญ สามสิบแปด เซนต์
อืม
ส่วน เอฟ เอ็กซ์ Future
ค่ะ
ยูโรดอลลาร์นะครับ ของเราก็ยังอยู่ short short Stop Loss อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดสามศูนย์
ค่ะ
ดอลลาร์เยน
อืม
ดอลลาร์เยน ไม่ค่อยอ่อนเลยนะ
อืม
แต่เอาขออยู่ฝั่ง long ไว้ก่อน เบาๆแล้วกัน stop หนึ่งสี่หกจุดสี่สี่
เบาๆนะ
ครับผม
ค่ะ
ถัดมาดอลลาร์บาท
บาท
ดอลลาร์บาทอยู่ฝั่ง long
ค่ะ
stop loss สามสิบสองบาทสิบเก้าสตางค์
อืม
ถัดจากดอลลาร์บาทเป็นยูโรบาท
ค่ะ
ยูโรบาทเราอยู่ฝั่ง short ครับ
ค่ะ
stop loss สามสิบเจ็ดบาทเก้าสิบหกสตางค์
ค่ะ
และเยนบาท
อืม
เยนบาทอยู่ฝั่ง long stop loss ยี่สิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบเจ็ดสตางค์
ค่ะ
บิตคอยยังอยู่ short
อ๋อ short อยู่
อ่า stop loss หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเหรียญ
ค่ะ
ส่วน Single Stock Future ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนนะในแต่ละตัว
เหมือนเดิมนะ
ยังเหมือนเดิมนะฮะ บี ซี พี จี
ค่ะ
Stop เจ็ดบาทเก้าสิบ
อืม
พี เอส แอล โอ้วันนี้บวกสวนเฉยเลย
ค่ะ อืม
Stop หกบาทสิบ เค ซี อี ยี่สิบสามบาทเก้าสิบ บี กิมสิบบาทเก้าสิบ
ค่ะ
ดับเบิลยู เอช เอ
อืม
สามบาทสี่สิบสี่ ซี พี เอ็น ห้าสิบสอง เจ เอ็ม ที สิบเอ็ดหนึ่งศูนย์ เอ็ม ทีซี
ค่ะ
สามสิบห้าบาทห้าสิบ บี เอช ร้อยเจ็ดสิบห้าบาทห้าสิบเรามาระวังนะครับ
อืม
เค เคพี
ค่ะ
ห้าสิบหกบาทเจ็ดสิบห้า กัฟ สี่สิบหกบาทยี่สิบห้า ที ยู สิบเอ็ดเก้าศูนย์
ค่ะ
บ้านปูพาวเวอร์ แปดบาทสิบ พี ที ที จี ซี ยี่สิบหกบาทยี่สิบห้า เอส ซี จี พี สิบหกห้าศูนย์
อืม
สผหนึ่งร้อยเก้าบาทห้าสิบ
ค่ะ
เซ็นเทล ยี่สิบห้าบาทห้าสิบ
อืม
โอ เอส
ค่ะ
พี สิบหกเจ็ดศูนย์ แต่ทว่าพรุ่งนี้มี
ค่ะ
เอ็กซ์ ดี
อืม
เอ็กซ์ ดี สี่สิบ ตังค์ เพราะนั้นผมจะเอา สิบหกจุดเจ็ด ลบจุดสี่ จะได้เท่ากับ สิบหกสามศูนย์
โอ้
stop ถอยมา สิบหกสามศูนย์ ฮะ
ค่ะ
แบมเจ็ดบาทหกสิบ
อ๋อ
จีพี
ค่ะ
เอส ซี
อืม
สามสิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์ครับผม
โอเค ครบถ้วนนะคะ เอาล่ะ มีเวลาเหลืออยู่นะนิดนึง มีคำถามจากพี่นักลงทุน ไม่รู้ว่าเป็นคำถามหรือว่าเป็นการขิงนะคะ บอกว่าเงินเดือนออกเงินเหลือๆเนี่ย จะรอซื้อตัวไหนดีคะ <chuckles>
เอาแบบเสี่ยงน้อยๆ
ค่ะ
เราลองหันมาดูตราสารหนี้กันบ้างไหม
เออ ยังไงคะ
คือณตอนนี้เนี่ย
ยังไง
เจ้าตัว
อืม
ยู เอส Bond Yield สิบ ปีของสหรัฐนะ ถ้าดูในภาพใหญ่นะ
ค่ะ
มัน ในแง่ของยิวอ่ะมัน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 เริ่มที่จะมีลักษณะของการ
อืม
เอ่อ ไม่ค่อยขึ้นละ
ค่ะ
คือมันมีลักษณะของการเอ่อปรับตัวลดลง
อืม
เพราะฉะนั้น ถ้าสมมติว่ายิวมันปรับตัวลดลงแปลว่าอะไร แปลว่าอ่ะเม็ดเงินอ่ะ มันเข้ามาซื้อบอนด์
ค่ะ
นะครับ แสดงว่านะตอนนี้เนี่ยราคาของบอนด์สหรัฐอายุ สิบปีเนี่ย
อืม
ผมเอาระยะกลางกับระยะยาวนะบอนด์ นะฮะ
ค่ะ
มันมันเป็นจุดที่ที่น่าสนใจ โดยเฉพาะณตอนนี้แนวโน้มดอกเบี้ยมันเป็นขาลง
อืม ค่ะ
อ่า เพราะนั้นก็ไปดูกองทุน กองทุนตราสารหนี้สหรัฐ
ตราสารหนี้ อ๋อ
ต้องเป็นระยะกลางระยะยาวด้วยนะ
ทางยาวด้วยอืม
อ่า ก็
ค่ะ
ซื้อไม่ได้ยากนะ เข้าไปในแอปธนาคาร มันก็น่าจะมีให้ซื้อได้
โอเค
ตัวนี้ตัวนี้ที่ที่เลือกมา ที ยู เอส
จดก่อน
Bond
ยู เอส bond เอ็น
A
อี เอ โอเค อ่าเงินเหลือๆไปซื้อได้นะจ๊ะ โอเคทีนี้เมื่อกี้เงินเหลือใช่ไหมอันนี้ถ้าเงินน้อยล่ะพี่จุยซื้ออะไรดี เงินน้อย
เงินนั้นก็ซื้อนี่เหมือนกัน
ซื้อนี่เหมือนกันเหรอ
ซื้อนี่เหมือนกัน
แล้วซื้อ ดี ดับเบิลยู อะไรอย่างงี้ได้ไหม
ซื้ออะไรนะ
ดี ดับเบิลยู ดี ดับเบิลยู อ่ะซื้อได้เปล่า
อ่า ถ้าเป็น ดี ดับเบิลยู
อืมเงินแบบน้อยอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากได้กำไร
ถ้าเป็น ดีดับเบิลยู ขออนุญาตไปที่ นิเคอิ
นิเคอิเหรอ โอ้จด จดจดก่อน
เอาไปที่นิเคอินี่
ค่ะ
คือตอนนี้สถานการณ์เอ่อบอนด์ยิวของของญี่ปุ่นมันพุ่งสูงขึ้น ซึ่งซึ่งมันไม่ค่อยดีนะ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ณช่วง ห้าหก วันทำการที่ผ่านมาตลาด หุ้นญี่ปุ่น ดัชนีนิเคอิก็ทยอยปรับตัวลดลง
อืม
แล้วก็หลุดบริเวณโซนแนวรับที่สำคัญก็คือ ก็คือแถว สี่หมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบ จุด
อืม
นะครับ แล้วพอดูในแง่ของ volatile
ค่ะ
volatile ชักเริ่มมีอาการนี่แนวโน้มเป็นขาขึ้นครับ
อืม
ซึ่งสถานการณ์แบบนี้ก็เหมาะนะฮะกับการซื้อ ดี ดับเบิลยู ซื้ออะไรดีอ่ะเรามอง
โอ้
เรามองชักเริ่มอาการไม่ดีใช่ไหมนิเคอิ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นอ่าแน่นอนครับซื้อพุทครับ
พุธนะคะ
ซื้อพุททีนี้ซีรีส์ไหนตัวไหนดีไปดูครับ
อืม ค่ะ
อ่านิเคอิ ญี่ปุ่นนะฮะตัวพุท ตัว put ตัว put อ่า
อืม
เจ พี Morgan เขาเลือกมาให้เราแล้วนะตัวที่มีไฟลุกท่วม
ค่ะ
นะครับ ราคาตอนนี้ประมาณ
<chuckles>
ศูนย์จุดสอง
ค่ะ
Gearing ประมาณ เก้า
อืม
Sensitivity ดีสุดนะฮะ ศูนย์จุดสอง
ค่ะ
แล้วก็ Time Decay หนึ่งจุดแปด อ่า น่าสนใจ
อืม น่าสนน่าสนโอเคโหยดูดิ
เพราะฉะนั้น ตัวนี้ฮะ นิเคอิ สี่ หนึ่ง พุทสอง ห้า หนึ่ง สอง สี่ ซีรีส์สี่
ค่ะอ่าวันนี้ได้ครบเลยทั้งเงินเหลือทั้งเงินน้อยนะวันนี้ก็ซื้อได้หมดเลยนะคะโหยตรงคอนเซปต์เราเลยอะพี่จุ้ยเป๊ะ <chuckles>
<laughs>
โอเคค่ะอ่ะ ถือว่าวันนี้ได้ครบถ้วนแหละส่วนคำถามไหนที่ไม่ได้ถามให้ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าวันนี้เวลาเราค่อนข้างจำกัดนะจ๊ะแต่อย่างน้อยเราก็มีแบบมีหุ้นมีตัวตราสารหนี้แล้วก็ตัว ดี ดับเบิลยู ที่สามารถให้เราไปเลือกซื้อได้ด้วย
ใช่
ค่ะพี่จุยขอบคุณมากๆแล้วก็ถ้าใครสนใจก็เรียน ดี ดับเบิลยู พี่จุยเขาก็มีการเปิดหลักสูตรอยู่นะไปเรียนกันได้จ้ะ
ครับ ครับ
โอเควันนี้ขอบคุณพี่จุยมากๆเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะโอ้ยวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับข้อมูลจากพี่จุยด้วยนะคะที่นำมาฝากให้กับพี่ๆนักลงทุนกันตลอดทั้งวันเลยตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงเย็นเลยนะคะ